Sony Xperia 1 Mark 6 สมาร์ทโฟนเรือธงจาก Sony ที่จะมาพร้อมกับกล้อง AI ขั้นสูง แล้วก็มีเลนส์เทเลโฟโต้ตัวใหม่ คมชัดในทุกระยะ เริ่มวางจำหน่ายในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ เดี๋ยวคลิปนี้มาขยายความเพิ่มเติมกันครับ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน Sony Xperia 10 Mark 6 โทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนสาย AI เพิ่มความสามารถในการใช้งานได้มากขึ้นมากกว่ารุ่นก่อนๆ โทรศัพท์มือถือรุ่นนี้นะครับ มีในเรื่องของความสามารถการถ่ายภาพระยะไกลด้วยความละเอียดสูงสุดที่ 7.1 เท่า แล้วก็มีทางยาวโฟกัสที่กว้างขึ้นตั้งแต่ 85 มิลลิเมตรถึง 170 มิลลิเมตรในเลนส์ซูม ที่เป็นตัวใหม่ที่ถูกนำมาใช้ในโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ด้วย ในส่วนของระบบ AI เข้ามาช่วยในเรื่องของการประมวลผลที่ทำให้ดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีในเรื่องของคุณภาพของหน้าจอนะครับ ในระดับ Bravia Vision เลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของกล้องก็มีระบบ AI เข้ามาด้วย ที่ชื่อว่า AF Tracking แบบใหม่นะครับ ที่สามารถจับท่าทางของมนุษย์ด้วยฟีเจอร์ AI ที่พัฒนาขึ้นมาจาก Alpha Series ของเขา ส่วนกล้องตัวนี้นะครับ จะมีเพิ่มขึ้นมาทั้งเลนส์หลัก เลนส์ซูมนะครับ แล้วก็เลนส์ถ่ายภาพมุมกว้าง เรียกได้ว่าตอบโจทย์ในทุกระยะ และในเรื่องของระบบเสียงก็เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ ที่เรียกว่า Sunlight Vision นะครับ Power Res by Bravia ต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันต่างๆที่ถูกเพิ่มเข้ามาในโทรศัพท์มือถือ Sony รุ่นนี้ด้วย ในเรื่องของภาพแล้วก็เสียงที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ รูฟัง 3.5 มิลมีมาให้นะครับ แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์เขาบอกว่าใช้งานได้ถึง 2 วัน แบบสบายๆเลยทีเดียว ในเรื่องของแบตเตอรี่ก็ถือว่าทำมาได้ดี มี FPS Optimizer นะครับ ช่วยในเรื่องการปรับความเหมาะสมนะครับ ในการใช้งาน ชิปเซตที่ใช้เป็น Snapdragon 8 Gen 3 for Mobile นะครับ แล้วก็หลายๆอย่าง สเปคอื่นๆก็ค่อนข้างเยอะเนาะ แต่เราเกริ่นถึงโปรโมชั่นก่อนละกัน เพราะว่ามีวางขายนะครับในประเทศไทย ในราคา 49,990 บาทนะครับ มี 2 สีก็คือสีดำแล้วก็สีเขียวนะครับ เดี๋ยวดูแป๊บนึง สีเขียวกากีนะ แล้วก็จะมีโปรโมชั่นของแถมนะครับ เป็นหูฟังในรุ่นของ WH1000XM5 นะครับ มูลค่า 14,990 บาท เฉพาะสีดำ หรือได้เป็นส่วนลด 9,000 บาทก็ได้ เผื่อชาวอารยธรรมสนใจในมือถือรุ่นนี้นะครับ ก็จะมีวางจำหน่ายที่ Shopee นะครับ แล้วก็ Sony Store ทุกสาขาเลยนะครับ ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่มีความน่าสนใจ เอาใจสาวชาวอารยธรรม Sony นะครับ คือกล้องดีขึ้น หน้าจอเปลี่ยนรูปทรงใหม่ขึ้น แล้วก็การใช้งานทั่วไปก็ดีขึ้นนะครับ ตามสเปคใหม่ของเขานั่นแหละ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย